สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้เราก็มาเก็บยอดกาหลงอีกแล้วนะคะ ตรงโน้นนะคะ เราเก็บยอดกาหลงนะคะ แต่เราเก็บแล้ว เก็บไปแกงใส่ปลาย่างเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในถุงนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าเราจะมาพามาดู เก็บยอดกาหลงเสร็จแล้วเราก็เห็น นี่ไงคะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวของเรา ช่วงตอนแล้งๆ มันก็ขึ้นบ้างแล้วนะ ออกบ้างแล้วนะ แต่ตอนนี้พอฝนตกมันก็ขึ้นอีกนะคะ ดอกกระเจียวเนี่ย สวยด้วย นี่ก็แสดงว่าเราจะต้องได้กินดอกกระเจียวทั้งปีใช่ไหมคะเนี่ย ทุกครั้งก็เห็นมันในป่านะ เห็นมันขึ้นปีละครั้ง แต่นี่ช่วงนั้นเราก็ได้กินแล้วนะ ช่วงหน้าแล้งนะ แต่มันยังมีมาอีกนะคะ นั่นดอกกระเจียวของเรา เราเอาจากป่านะ มาปลูกที่บ้านเมื่อปีที่แล้ว ที่ใบมันเป็นอย่างนี้คือช่วงที่แล้งๆ แดดร้อนๆ นะ มันก็ไม่แล้ง ไม่ใช่หน้าเมษา มีนาเมษา อะไรอย่างนี้นะ เมื่อไม่นานนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มันแดดร้อนเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนั้นแหละ ใบของมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ใบมันไหม้หมดเลยนะคะ ไอ้ช่วงที่ร้อนๆ อากาศร้อนๆ เนี่ย นี่ค่ะ แต่พอฝนตกมามันก็มียอดขึ้นมาใหม่ แตกยอดแตกแขนงแตกหน่อเนาะ ออกมาใหม่นะ ขึ้นมาใหม่ ถอดยอดใหม่ แต่นี่เราเอามาปลูกใหม่ ตอนที่เราไปหาเห็ดนี่แหละ เราเจอเราก็เลยขุดมาปลูกนะคะ หลายหลุมอยู่นะคะ เรามาปลูก อันนี้ก็ใช่นะคะ โอ้ อันนี้ก็ใช่ แต่เหยียบมันแล้ว มองไม่เห็นมันเนาะ ดอกกระเจียวทำไมขึ้นตอนนี้อีกเนาะ อันนี้ก็ใช่นะ มันแห้งเนาะ แต่มันก็กำลังจะถอดยอดอีกละ ตอนแล้งๆ แดดมันเผาเนาะ มันก็เป็นแบบนี้นะคะ น่าเสียดาย แต่มันก็ยังเป็นอยู่ ติดอยู่ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีดอกกระเจียวกินอีกนะเนี่ย เราต้องตัดกิ่งไม้พวกนี้ออกก่อน กิ่งกาหลงนี่แหละ เราจะตัดออกก่อน เพราะมันคลุมอยู่ตรงนี้เนาะ นู้นก็มีนะ ต้นกระเจียวของเรา แถวนี้เราก็ปลูกแล้วเมื่อปีที่แล้วนะ นี่ค่ะ เพิ่งจะขึ้นนี่ค่ะ สวยๆ กระเจียวสวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ